สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ บ่าวดำกับแม่นกครับ เหลือสองชีวิตคือเก่าครับพี่น้อง ลูกเต้าไปโรงเรียนเบิดครับ ค่ำมาจั่งได้พ้อกัน มื้อนี้ครับบ่าวดำได้เป็นเมนูส้มงัวเด้อพี่น้องเด้อ ส้มงัวครับ แกมบักพริกลูกโดดครับ แต่ว่ามื้อนี้พ่อดำได้แจ่วมานำพี่น้อง แจ่วขมครับ แต่ว่าดีบ่พอนะ <laughs> ดีบ่พอ ใส่บีหลายๆ ครับ บีสดครับ เอามาแกม
โง่ย
บักพริกลูกโดดเฮาครับ พี่ทางพี่ มะเขือคืน บักพริกพวงครับ บักพริกพวงมึง
แตงพี่น้อง
โอ้ เป็นตาแซ่บใส่บักพริกน้อยอันนี้
แตง บักแตง
พริกขี้หนูครับ มีบักแตงมาแกมแน่ ไป พ่อดำหิวข้าวแล้วเด้อแม่นก
หิว
มากินข้าวเช้าครับ ยามมื้อแลงให้น้องวุ่นน้องวายกินครับ เฮ็ดท่าเพิ่น เพิ่นมาแต่โรงเรียนแล้วก็มาใส่ทั้งส้มงัวพี่ครับ ใหญ่แฮงแม่นบ่พี่น้อง
เอ้า แขนพ่อดำไปถืกหยังมานี่
จักว่า
คูโคบๆ เลย
เด้อ ขออนุญาตหาบักพริกก่อนครับแม่นก โอ้ บักพริกอยู่ทางหน้าพี่เบิดเนาะ
สิกินให้เบิ่ง
มามามา สามกษัตริย์ สี่กษัตริย์ครับ
ส้มงัว
นี่ แกมบักพริกลูกโดดครับ เฮ็ดคำใหญ่ๆ โอะๆ เพิ่นว่า จ้ำแจ่วใส่พร้อม นี่
แซ่บแฮง
แบบบ่ทันส้มแฮงครับ
ส้มแล้ว
งามนี่คืนหนึ่งพอดี
มันฮ้อนนะพี่น้อง
กระเทียมบ่ได้แกะไว้เลยเนาะ แกะก่อนครับ
กินเบิดโลดพ่อดำ
นี่บ่คาคอบ่ มา แกะมันขาวๆ ครับ
เห็นไหมใส่ได้เนาะ
<laughs> มาหยาดกินนะ
แม่น
หอมกระเทียมครับ <laughs>
บักแข้งในสวนพี่น้อง หวานหวาน
พริกขี้หนูครับ เผ็ดอีหลี <laughs> แกมมะเขือกรอบ
แซ่บบ่บักพริกพะ
ผู้เฒ่ามักเลยครับส้มงัวนี่ เพิ่นว่ากินง่ายเพิ่นว่า
แม่นกทะละเฒ่าก็มักอยู่ พริก
ป้อนบ่
เอามาพอแล้ว
จวดครับ
แซ่บบ่
เหมือนกัน
มะเขือพวงเฮาเบิดบ่
แม่นเหรอวะ
แม่น เขือพวงบ่ล่ะ มาแต่งกัน
มะเขือพวงหรือว่าบักแข้ง ตอนนี้ไงคักครับ ส้มงัว กินกับแจ่ว
ซูชิ
เข้ากันเนาะ แจ่วขม
หอยลองบ่ลอง ต้นหอม บ่กินซกเล็ก บ่กินซอยจุ๊ กินส้มงัวพี่น้อง
ส้มงัวใหญ่
แม่นกบ่ได้ว่าไผเด้อค่ะ ว่าเจ้าของ
เบิ่งพี่น้อง งามแฮงอีหลีสีมันน่ะ แดงใจวายเลย
แกะพี่ให้น้องเบิ่ง ใบตองนิดหน่อย
แม่นบ่ ก็เดี๋ยวว่าส้มใบตอง บ่แม่นเนาะ
พี่น้อง ใหญ่คัก แกะอีกอันก็ได้ คือกันเลย สั่งทำพิเศษพี่น้อง
ครับ
ไปฮอดกินได้เลย ไม่ใช้สแตนด์อิน ไม่ใช้ภาพตัดต่อ
สดๆ ครับ แกะให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง
แซ่บพี่น้อง
เพิ่นเห็นบ่าวดำกินก็อยาก
มันสิออกรสชาติแบบเปรี้ยวๆ
มันส้มห่อใหญ่ครับ
แล้วก็นุ่มๆ นะพี่น้อง เปรี้ยวแล้วก็หอมกระเทียมนำค่ะ เวลากัดอันนั้นนะ กัดลูกโดดใส่น่ะ แซ่บคัก
หมดนะครับ อ๋อ มาติดขึ้นมาก็กินโลดแล้วนี่ หน่วยเนินอ้วนครับ บักพริกก็ได้
จี๊ด ต้นหอมน่ะจี๊ด <laughs> ไห้เฮ็ดหยัง
มันเผ็ด คันแม่นว่าเฮาบ่แกะบักพริกลูกโดดมันก็บ่แซ่บเลยพี่น้อง
กินไปไห้ไป พี่น้องดำ คำใหญ่แฮงพี่น้อง
แต่ก่อนเห็นแต่บ่าวระเบ้อกินนะ
เพื่อพี่เพื่อน้อง ลูกโดด
ใส่กับข้าวครับ มันจะเป็นตากิน
แจ่วพี่น้อง
แซ่บๆ มื่นโลกครับมื้อนี้
แซ่บแฮงบ่
แซ่บแฮง
ผู้ใดกินหลาย อิ่มแล้วไปล้างถ้วย
ล้างไอ้ถ้วยแจ่วแหล้ว <laughs> มื้อนี้ได้บรรยากาศใต้ตารางเถียงคือเก่าครับมื้อนี้ ฝากพี่ตอนน้องเฮา เถียงนากับเถียงนาน้อยๆ ดอกครับ ใส่ข้าวเข้าไปครับ ส้มห่อใหญ่ ใส่บักพริกเหือพดแล้วครับ <laughs> แบบจวดแฮง
พ่อดำเพิ่นเป็นคนเหือหลายพี่น้อง มื้อหน้าเปลี่ยนทางกันนั่งเด้อ
กับอีกอย่างครับ มันเอาฝน แดดก็บ่แฮงนะครับ แต่มันฮ้อน คือว่าแหละ ยามฝนเนาะ ฮ้อนเอาเป็นธรรมดาครับ ขนาดอยู่เถียงว่ามันเย็นแล้วนะครับนี่
คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง คุยแจ่ว
ใต้คอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้อง ส้มแซ่บ
ลูกโดด
จวดเป็นจวดเลยแม่นบ่
เข้าใจคำว่าลูกโดดแล้ว กินแล้วอยากโดดเลย
แบบกระเทียมกะหลายแฮงครับ เพิ่นใส่เบิ่ง ขาวๆ นี่ที่เป็นกระเทียมนะครับ
บ่หวงเครื่องเลย
แม่น แซ่บครับ เอาแม่นว่าเราเอาไปปิ้งก็สิแซ่บอีกแบบหนึ่งมันสิหอมครับ
ส่งต่างจังหวัดน่ะเพิ่นใส่อันนั้นบ่ คือว่าแล้วเนาะแฟลชก็เร็วคุมื้อนี้ ขนส่งก็เร็วเด้อพี่น้อง
ย้านส้มแรงครับ พ่อดำส่วนมากสิส่งลดอุณหภูมิให้ครับ อุณหภูมิอย่างดีพู้นเลย <laughs>
คักหั้นล่ะ อิ่มบ่
อิ่มอยู่ แต่ว่าบ่ทันเผื่อพี่น้องเลย
มันจะห่อใหญ่ๆพี่น้อง
เอามาจ้ำแจ่วครับ คือซกเล็กนี่เลย
ใหญ่แฮง
ขมใส่ส้ม ส้มใส่ขม
พอดีกินเลยพี่น้อง
บ่าวดำขออนุญาตเอามันเบิดซะเนาะ โมมคำใหญ่ๆครับเบิ่ง
ถอยทับแล้วแม่นกนะ นี่พี่น้อง ใหญ่บิ๊กๆอ้วนๆ ใหญ่ๆบิ๊กๆอ้วนๆ
ฝากครับมื้อนี้
เรียบร้อย
พี่น้องท่านใดสนใจครับใต้คอมเมนต์บ่าวดำไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตอบช้าแน่แต่ก็ตอบให้อยู่เด้อครับ เอ้า มื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็ยามมื้อแลงก็ไปพบพ้อกับช่องน้องวุ่นน้องวายครับ ที่ช่องฮักนกชาแนล ชาแนลเนาะ เปิดช่องให้เพิ่นครับ เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้เด้อครับเด้อ อ้าว สำหรับบ่าวดำมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ